โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Pet Simulator X นะครับ โอเค ก็หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานก็นั่นแหละ ไม่รู้จะลงอะไรดีนะ แล้วก็ Pet Simulator X เนี่ยเขามีอัปเดตอีเวนต์ใหม่ด้วยนะ ก็คือ Summer นั่นแหละนะ มาแป๊บเดียวนะ เพราะมันก็เป็น Summer แล้วก็มี Dog World Dog World เนี่ยมันมาตั้งแต่2อาทิตย์ก่อนแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะ Dog World เนี่ยมีการอัปเดตด้วยนะครับ มีการอัปเดตเดิม จุดใหม่มั้งนะแต่ที่ผมรู้ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับข้างใน ลืมปิดเทรดวะ นี่นะ โอเค ก็อีเวนต์ใหม่เนี่ยมันมีอยู่แค่3จุดนะฮะ อ่ะ จุดแรก ก็จะเป็นเอ้ย ก็จะเป็นเนี่ยชายหาดนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ย ถามว่าถึกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะลองตีให้ดูนะครับ ก็นิดนึงนะมาครับจุดที่2อันนี้จุดที่2ก็ประมาณนั้นเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร นี่ฮะ โอเค จุดสุดท้ายนะครับ มันจะมีกล่องให้เราตีนะฮะ นี่ ใกล้แตกแล้วนะฮะ นะเดี๋ยวขอกลับแป๊บนึงนะ เนี่ยครับมีตู้ให้เราเปิดด้วยนะ ส่วนจุดอื่นเนี่ยมันยังเปิดไม่ได้นะเพราะมันยังไม่ได้อัปเดตนั่นเอง นี่ฮะ สัตว์ยักษ์ตัวใหม่นะฮะ โอ้โห เกลือ เนี่ย โอเค พอก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตีที่หลัง เนี่ยครับ ไอ้ตรงที่ผมกดรัวๆอยู่เนี่ย มี quest เข้ามาใหม่ด้วยครับ เป็น quest summer นะ อ่ะเดี๋ยว เนี่ยครับ ถ้าสมมุติทำภารกิจอะไรเสร็จอะแล้วก็จะได้มา1ดาว2ดาว3ดาว แล้วแต่ความยากของ quest นั้นๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เพชรก็ให้ เอ้ย มี egg ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีตู้ boost นะครับ100%โอ้โห นี่ครับ โอกาสการออกที่มันก็เกิน ช่างมันนะ ตู้ boost ใหม่นะฮะ โอ้โห เนี่ย คือมันให้เยอะสุดก็6 billion ฮะ ไป เอ้ย มีไว้บอร์ดใหม่ด้วย นี่ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Pirate Egg นะครับ โอกาสออกแค่2%เองเหรอวะ โอ้ นิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวไปดู Dog World สักหน่อยนะ มีตู้อะไรเปิดมาใหม่ด้วย เนี่ย ผมยังไม่มี Mythical Dark Matter นะ ผมมีก็แค่ Golden นะ เป็นไงอยู่ไหนวะ นี่ฮะ เป็นไส้กรอกเลยนะ เดี๋ยว ขอถอดแป๊บ เอาหายไปไหนนี่ เอาเฮ้ยหาย อ๋อ ด้านบนนี่หว่า โอเค แต่ละตู้ก็ โอ้โห สุดจัดทั้งนั้นอ่ะ โอ้ ไปครับ ดูแต่ละจุดหน่อย อันนี้ก็เป็น Dog City นะครับ ก็คือมันคล้ายๆคาวาอี้นะ มันมีซอยด้วย แต่มันทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้น่าจะเป็น กู้ภัยมั้ง เนี่ย ไอจุดเนี้ยผมชอบสุดแล้ว คือโมเดลมันสวยดี ไม่ได้อัปเดต2อาทิตย์คือโมเดลแต่ละอย่างนี่มันดีจริงๆอะฮะ เนี่ย เข้าไปข้างในด้วยนะ นี่ 5 trillion ผมยังเข้าไปไม่ได้ เพราะมันใช้โคตรเยอะ มีกล่องด้วย ถึกเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ ขี้เกียจตี โอ้โห รู้สึกว่ามันน่าจะมีแค่นี้แหละนะ ส่วนเรื่องการอัปเดตแก้บั๊กอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยจะรู้สักเท่าไหร่นะฮะ ก็ ถ้าใครไปดูในเว็บก็น่าจะรู้แหละนะฮะ เอ้ยลืมเลย มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มันอัปเดตเข้ามาด้วยนะฮะ รอก่อน เครื่องกาก นี่ครับ จุดนี้ นี่ครับ <coughs> มันจะมาทุกๆ4ชั่วโมงนะครับ ก็คือคล้ายๆเพียต้าเลยนะครับ มันจะเป็นเขาวงกต เอ้ยผมว่ามันเรียกว่าเขาวงกตไม่ได้หรอก เพราะมันมีตู้สุ่มทุกจุดเลย พอเราตีกล่องแบบไปไหนอ่ะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เตะไปไหนไม่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะมีอีกนะ เนี่ย นี่ครับ มีการตกแต่งแมปนะ ลูกบอลเตะเล่นได้ด้วย <laughs> มีปรับปรุงแค่บางจุดนะฮะ น่าจะมีแค่จุดแรก ส่วนที่ Trading Plaza เนี่ยมันก็จะมีปืนฉีดน้ำให้เราเก็บไปยิงเล่นด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตนะฮะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปขอรับนี้แป๊บ โอเค คุณชอบอัปเดตซัมเมอร์นี่หรือไม่ อ่ะ โอเค ได้นะ อัปเดตเนี่ย อันนี้ก็ เงียบจริงๆนะไม่มีอะไรเลย อ้าว โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็เคเอ้ย ลิ้นพัน โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไปครับ สวัสดีครับ บาย